ตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วนะคะ ตกแรงมากๆเลยวันนี้นะคะ ตกอีกแล้วค่ะ มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาอีกนะคะ มาอีกนะคะเนาะ เสียงมาอีกแล้ว มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาอีกนะคะ มาอีกนะคะเนาะ เสียงมาอีกแล้วนะคะ แล้วค่ะบนเขานะคะ เสียงฝนนะคะมาไวไปไวค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วนะคะ ตกแรงมากๆเลยวันนี้นะคะ ตกอีกแล้วค่ะ มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาอีกนะคะ มาอีกนะคะเนาะ เสียงมาอีกแล้ว ตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วนะคะ ตกแรงมากๆเลยวันนี้นะคะ ตกอีกแล้วค่ะ น้องฝนมาไวไปไว เพราะมากเลยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ เพราะมากเลยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วนะคะ ฝนตกไปด้วยเสียง นกร้องไปด้วยนะคะ ฝนตกไปด้วยเสียง นกร้องไปด้วยนะคะ ฝนตกไปด้วยเสียง นกร้องไปด้วยนะคะ มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาอีกนะคะมาอีกนะคะเนาะ เสียงมาอีกแล้ว น้องฝนมาไวไปไว ตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วนะคะ ตกแรงมากๆเลยวันนี้นะคะ ตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วค่ะ ตกอีกแล้วนะคะ ตกแรงมากๆเลยวันนี้นะคะ ตกอีกแล้วค่ะ เพราะมากเลยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ เพราะมากเลยนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ